ตอนนี้เราก็อยู่เซเว่นก่อนขึ้นภูทับเบิกนะครับ จะออกตัวกันแล้วนะครับ
ครับ
จะขึ้นแล้วเวลา 4 โมง จะขึ้นภูทับเบิกเวลา 4 โมงเย็น
ไม่ต้องรีบนะร้อนเราจองแค่
แล้วไปกางเต็นท์ต่อครับ
ค่ะ เป็นไงคะ ขึ้นภูทับเบิก
ถามเลยครับ
ดับสองรอบแล้วค่ะ
ได้เนี่ย
ได้
เหนื่อย
<laughs> เข็นเลย
เหนื่อยครับสองรอบ จับสองรอบ จับตรงโค้งด้วย เดี๋ยวป่ะ
โค้งตรงนู้นนะคะ รอบหนึ่ง
ส่งได้ส่งแต่ถ้าสมมติว่าพอรถส่งปุ๊บ พอเจอรถเก๋งมาปุ๊บพอเราเบาปุ๊บพอจะเร่งปุ๊บมันปึ๊กต้องเร่งคาร์ดหน่อย
รถเบียด
เบิ้ลตลอดเวลา มาต่อเลยไหม ต่อเลยจ้า
ถึงแล้วนะคะที่พักของเรา พี่อุ้มกำลังลงมา ตรงที่เต็นท์ว่างๆเลยค่ะพี่อุ้ม
โอ้เต็นท์ว่างได้ไง
เราจองไว้ไง
โอเค
ตรงนู้นเลย นี่มีอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นลานเอนะคะ เดี๋ยวมาบอกรายละเอียดอีกที นี่ พี่อุ้มลงไปแล้ว เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ
Not a single day goes by you ain't running through my mind. I know it's over, but I can't deny I'm still missing you. And I'm torn 'cause I'm hella frustrated. I know we had something special, baby, but now the fact is you're gone for good, and I don't know what to do. I try to stay occupied, I try to put it all aside. I try and try and try and try, still it's no use. Don't know what's going on with me, but all I know it's haunting me. I need your love to set me free. Listen to me. Do you still think about me, baby, baby? 'Cause you're on my mind and it's driving me.
ทำไรเอ่ย
หมูกระทะที่ทับเบิ
<laughs> กินคนเดียวเลย
ก นิ้งกินหมดแล้วพี่ไม่ทันนิ้งหรอก
อืม
แต่อร่อยนะหมูกระทะที่นี่อร่อย
อร่อยปะ
อร่อยน้ำจิ้มก็อร่อย
แล้วดูวิวดิ สวยอ่ะ
โอ้อันนี้ก็จะขึ้นไป แถววัดป่าภูทับเบิกแถวอุทยานมั้ง
นี่ ใช่แถวนี้ก็จะขึ้นไปแถววัดป่า
ถ้าจำไม่ผิด
บรรยากาศ ละอองดาวผาหัวสิงห์นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูบริเวณข้างบนนิดนึง
เห็นไหม
ดูไฟกลางคืน
เห็นพวกพี่เขาไหม
นี่ PSR เรา นี่ครับ มีจุดพลุด้วย
อืม
ขอตัวรับประทานก่อนนะครับผม ก็เราไปอาบน้ำมาแล้วนะครับ ก็จะนอนแล้วนะ
ได้นอนแล้วอากาศเย็นหน่อยๆลมอ่อนๆไม่หนาวมาก
น้ำค้างเริ่มลงแล้ว
แต่ว่าไม่หนาวมาก
ก็ไปอาบน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะ เป็นแบบแก๊ส
แบบเตาแก๊ส
นะครับ
เย็นเร็วไหมเอ้ยร้อนเร็วไหม
ร้อนเร็วมาก ร้อนด้วย ห้ามเปิดแก๊สไว้ด้วย ก็ติดไว้
อ้าวแล้วมันมีหัวเหรอ
เป็นที่แก๊สมันจะเปิดแบบ
ข้างหลัง
อัตโนมัติข้างในห้องน้ำอะไร
อ๋อแก๊สจะหมด
โอเคครับ ก็เดี๋ยวขอตัวนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพาไปดูบรรยากาศครับผม โอ้สวัสดีครับเช้าครับ
เหมือนไม่มีหมอก <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยหนาวมากเนี่ย
ไม่มีหมอกเลย
ตอนนี้ไม่หนาวมาก แต่มีหมอกฟุ้งๆ
เย็นไหม
เย็นหน่อยเดียว
อืม อืม
พี่ไม่ออกมาล่ะ ไม่หนาว
เดี๋ยวออกนะ อ่ะนี่ม้วน ม้วนไว้ฝั่งนี้
เรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะ วอร์มเครื่องก่อน ให้เครื่องร้อนสักหน่อย ทางก็แบบชันชันหน่อยนึง พร้อมไหม <laughs> รถแรงว่ะ รถพี่แรงจังล่ะ <laughs> วุ่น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 เลย ไม่มีหมอกด้วยนะพี่อุ้ม
แรงเปล่า
แรงแปรนแปรน <laughs> เออเพรียวมาก นี่พี่อุ้ม
อะไรนะ
ตอนนี้ก็ ให้พวกพี่เขาดูหมอก
นู่น เดี๋ยวพาไปดูผาหัวสิง
หมอกมาแล้วเฮ้ยทำไมเริ่มมาแล้วอ่ะ อากาศเย็นเหรอพี่อุ้ม
อากาศเย็นอากาศ
พาพี่ๆมาดูลาน ข้างบนเนี่ยพอลงมาใช่ไหม อันนี้เป็นจุดเช็คอินนะคะพี่
อืม
แล้วตรงเนี้ยจะเป็นลานดินคนละ100มันจะเป็นลานดินเรียกว่าลานเอ
คนละ100เหรอ
ใช่
อืม
ลานกลางลานดินอ่ะเขาบอกว่าคนละ100
อืม
ส่วนอันนี้
อันนี้ลานเอเนาะผาหัวสิงเนี่ยที่กลางตรงเนี้ย
ใช่เป็นผาแล้วก็จะมีจุดชมวิวข้างบนเดี๋ยวเราจะไปดู
เขาเรียกลานเอนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
นะส่วนอันนี้พอลงมาตรงนี้หน่อยนึงจะเป็นลานบีเป็นแคร่เหมือนกันค่ะ500
อ่า นี่
บาท
เป็นแค่ละ 500 บาทโอเคครับ
ตรงนี้ ใช่
อืม
แล้วก็พอลงไปหน่อยนึงเป็นลานซีของพวกเรา
แล้วก็ลงไปอีก นี่จะเห็น ตรงรถยนต์สีขาวนะครับ
นู่นลานซีของพวกเรา
ตรงรถยนต์สีขาวกำลังขับอยู่นั่นตรงนั้นเรียกลานซีนะครับ
ค่ะ มาค่ะ
แค่ละ500
ใช่ ห้องน้ำมีจุดเดียวนะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ห้องน้ำตรงนี้นะครับตรงหลังคาตรงกลางกล้องเลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวจะพาพี่ไปดูลานบี
ไปหลบรถครับกำลังขึ้นมา
มีหมอกน้อยๆเหมือนว่าสายๆก็เริ่มแบบครึ้มๆมีหมอกมาหน่อยนึง สวยมาก ตรงนู้นจะเป็นผาหัวสิงนะคะ แต่ว่า เหมือนเขาจะไม่ให้เราขึ้นไปแล้ว เหมือนมันจะอันตราย แต่สวยมากเลยขนาดมองไปแบบเนี้ย
เขาติดป้ายไว้เป็นแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาค้อแล้วนะครับ
น่าจะอันตรายอะเนาะ
อืม
สูงบางทีลมแรง
อืม
แต่อากาศดีมาก
เมื่อก่อนนะเดินขึ้นไปได้เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เข้านะครับ นี่ผาหัวสิงเลยนะครับตรงนี้
ไปถ่ายฝั่งนะมานี่ก่อนมานี่
นี่เราก็จะไปดูฝั่งนี้นะครับ นี่ข้างล่างก็กลางเป็นลานกลางเต็นท์
อ๋ออันนั้นไง กู๊ดวิวไหม
ใช่น่าจะใช่ครับ
เดี๋ยวนิ้งชี้ให้พี่เขาดู <laughs> นั่นไง
นี่
กู๊ดวิวลานกลางเต็นท์อีกที่หนึ่งเราหันไปบรรยากาศดีเหมือนเราเลย
กลางเต็นท์ได้ อืม อืม
ที่แรกเราจะเอาเนาะแต่ว่าเต็มแต่มาตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน
ใช่ มาตรงนี้ก็ดีเหมือนกันครับ
คอมนะอย่าเหยียบหญ้านะคะ
นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นลานกลางเต็นท์ลานเอนะครับนี่ อากาศชิลเปล่า
พี่เขาถ่ายรูปอยู่
อืม
แต่ตรงนู้นอะเป็น หุบเขาแบบสวยมากนี่ชอบมากเลย
อืม
เราจะไปขับรถเล่นข้างบนทับเบิกกันนะคะ <laughs> ไปค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดู ถ่ายรูปไหมพี่อุ้ม
ไม่ทาย
โอเค สวยมาก มีหมอกตอนสายๆแต่ฝั่งนี้แดดออกนี่ เราอยู่หน้าอุทยาน
ภูหินร่องกล้า
ภูหินร่องกล้านะคะ แวะกินกาแฟกัน จุดซื้อของฝากนะคะ แล้วตรงนู้นจะแยกขึ้นไปตรงพวก วัดป่า ก็ตลาดของ พวกพี่เขาข้างบนดอย
อืม เป็นตลาดขายของบนดอยใช่ไหมถ้าไปทางเนี้ย
ใช่ คนน่าจะเยอะอยู่ตอนนี้เขายังไม่ลงกัน
เดี๋ยวเราแวะกินกาแฟก่อนกลับนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตท.สีเทพนะคะ แล้วก็ เรากำลังจะแยกย้ายกับพวกพี่ๆเขา จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับคลิปภูทับเบิกขอบคุณพวกพี่ๆที่ติดตามพวกเราสองคนนะ
แล้วฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ